ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามา รีวิวนะครับ เหรียญพ่อปู่ยี่กอฮง รุ่นรวยพันล้านอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะ ให้ดูเหรียญที่ ไม่ได้ซ้ำกันกับรอบแรกนะครับ แต่เรามาเปิดดูกันนะครับ อันนี้เป็น รายการที่สามนะครับ เนื้อเงินลงยาราชาวดี พื้นฟ้าขอบแดงนะครับ สังเกตนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ตอกโค้ดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น number นะครับให้ดูใกล้ๆอาจจะไม่ชัดนะครับ เบอร์เก้าสิบสี่นะครับ เป็น masterpiece นะครับ masterpiece ก็คือ จะเป็นการลงยา สองด้านนะครับ คือด้านนี้ก็จะลงยานะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ก็จะเขียนบอกว่า พื้นฟ้าขอบแดง จะเป็นพื้นสีฟ้านะครับ แล้วก็ขอบสีแดงนะครับ ด้านหลังก็จะมีลงยานะครับ สวยงามทีเดียวครับ กล่องต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาราชาวดีนะครับ รายการที่หก พื้นเหลืองขอบน้ำเงินนะครับ ด้านหลังก็ เป็นเนื้อเงินนะครับ ด้านหลังจะไม่มีลงยานะครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็นพื้นเหลืองนะครับ ขอบน้ำเงินนะครับ ดูความสวยงาม ดูความคมชัดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเนื้อ สอง เค นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ พระ ทุกองค์ก็จะตอกโค้ดแล้วก็ตอกหมายเลขเหมือนกันนะครับ โค้ดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับหมายเลขจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่กรอบเหรียญก็จะ สวยงาม ด้านหน้าครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เนื้อวะหน้ากากชุบทองคำแท้นะครับ เป็นเนื้อนวะหน้ากากชุบทองคำแท้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น องค์ยี่กอฮงนะครับองค์ปู่ยี่กอฮงเนี่ยก็จะชุบทองคำแท้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> อยู่ในรายการที่สิบเอ็ดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็นำมาให้ดูเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับสอบถามมาได้นะครับ อันนี้จะเป็นค่อนข้างจะราคาพิเศษหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ